SDG Move Audio Article บทความเสียงฟังสบาย เข้าใจง่าย ไม่ต้องอ่าน ซีรีส์แรก Just Energy Transition พลังงานเปลี่ยนผ่านอย่างไรให้เป็นธรรม สำรวจความท้าทายและนโยบายการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่เป็นธรรมของจีน ซีรีส์นี้ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิฟรีดริก เอเบตประเทศไทย แม้เศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวจากการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ก็ตาม แต่การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของจีนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องประมาณ 1.5% ในปีค.ศ. 2020 อย่างไรก็ตาม ในด้านของการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานหมุนเวียน จะเห็นว่าจีนมีแนวโน้มในการใช้พลังงานหมุนเวียนที่ดีขึ้น แต่สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมและแสงอาทิตย์ทั้งหมดของจีน ยังคงมีสัดส่วนที่ต่ำกว่า 10% ต่อการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด ดังนั้น การเปลี่ยนผ่านโครงสร้างพลังงาน และการควบคุมการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ของจีน จึงยังคงเผชิญความท้าทายอีกมาก แนวโน้มของการใช้ถ่านหินในจีน ปริมาณการใช้ถ่านหินของจีนในปี 2020 ทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่ โดยมีการใช้ถ่านหินทั้งสิ้น 2,829 ล้านตัน ซึ่งเกิดจากการใช้ถ่านหินที่เพิ่มขึ้นในภาคพลังงานและอุตสาหกรรม ผู้นำจีนมีกลยุทธ์หลัก 2 ประการในการลดการปล่อยพลังงานจากถ่านหิน ได้แก่ 1. การออกกฎระเบียบเพื่อบังคับให้โรงงานถ่านหินที่มีอยู่ ลดการใช้ถ่านหิน และเพิ่มประสิทธิภาพของพลังงานที่ได้จากการใช้ถ่านหิน และ 2. การออกข้อจำกัดเกี่ยวกับกำลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน จีนได้มีการปรับปรุงประสิทธิภาพของการผลิตพลังงานจากถ่านหิน เช่น การกำหนดให้โรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีการผลิตพลังงานอันไม่ได้ตามมาตรฐาน กล่าวคือ ใช้ถ่านหินสูงกว่า 310 กรัม ต่อการผลิตพลังงานต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง จะถูกปิดตัวลงภายในปี 2020 ส่งผลให้โรงไฟฟ้าถ่านหินที่ไม่มีประสิทธิภาพตามมาตรฐาน จะทยอยถูกปิดตัวลง ด้วยนโยบายเช่นนี้ ในระยะยาวจะทำให้ประสิทธิภาพของการผลิตพลังงานจากถ่านหินดีขึ้น แนวโน้มของการใช้พลังงานในภาคอุตสาหกรรมในจีน พลังงานในการผลิตภาคอุตสาหกรรม คิดเป็น66%ของการใช้พลังงานทั้งหมดของจีน และคิดเป็น50%ของการปล่อยมลพิษทั้งหมด การปล่อยมลพิษทางอุตสาหกรรมในปัจจุบันมีแนวโน้มสูงขึ้น ด้วยการใช้เหล็กและซีเมนต์ การลดกำลังการผลิตเหล็กและคอนกรีต จึงเป็นกุญแจสำคัญในการลดการก่อมลพิษในจีน อย่างไรก็ตามหลังจากวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ภายในสิ้นเดือนมีนาคม 2020 รัฐบาลกลางได้เพิ่มเงินทุนสำหรับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานถึง 12.6% ซึ่งเป็นสัดส่วนที่มากกว่าในปี 2019 ในช่วงเวลาเดียวกัน การสนับสนุนการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เช่นทางหลวง ท่าเรือ และสนามบิน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ จะส่งผลเสียต่อการลดมลพิษทางอุตสาหกรรมของจีนในช่วง 1-2 ปีนี้ แนวโน้มของการใช้พลังงานหมุนเวียนในจีน การเติบโตของพลังงานหมุนเวียนได้มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากการก่อสร้างโครงการพลังงานลมบนฝั่งและนอกชายฝั่งเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่าในปี 2020 หากเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งถือเป็นการทำสถิติใหม่ในการติดตั้งได้ถึง 71.67 กิกะวัตต์ เช่นเดียวกับพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเช่นกัน ด้วยการติดตั้ง 48.2 กิกะวัตต์ในปี 2020 ในสิ้นปี ค.ศ. 2020 ประเทศจีนมีการติดตั้งกำลังการผลิตพลังงานลมทั้งหมด 281.5 กิกะวัตต์ และติดตั้งกำลังการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมด 253.4 กิกะวัตต์ ภาพรวมในแนวโน้มการเติบโตของพลังงานที่ไม่ใช่ฟอสซิลเป็นไปในเชิงบวก ในปี 2020 พลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์รวมกันในจีนคิดเป็นร้อยละ 9.5 ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งเพิ่มขึ้น 8.6% ในปี 2019 อย่างไรก็ตาม จีนจะต้องเพิ่มตัวเลขเหล่านี้อย่างมาก เพื่อให้บรรลุเป้าหมายความเป็นกลางของคาร์บอน เป้าหมายด้านพลังงานในระยะสั้นและระยะยาวของจีน จีนสามารถบรรลุเป้าหมายส่วนใหญ่ที่กำหนดไว้ในแผน 5 ปี Five Years Plan หรือ FYP ฉบับที่ 13 ได้ ปี 2016 ถึง 2020 แต่ไม่ใช่ทั้งหมด โดยจีนสามารถเพิ่มส่วนแบ่งของเชื้อเพลิงที่ไม่ใช่ฟอสซิลได้ 15.9% ภายในปี 2020 การผลิตพลังงานลม แสงอาทิตย์ และน้ำทั้งหมดถูกผลิตเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในขณะที่กำลังการผลิตพลังงานนิวเคลียร์มีสัดส่วนที่ลดลง สำหรับ FYP ฉบับที่ 14 ในปี 2021 ถึง 2025 ได้มีการระบุว่าจีนจะเริ่มปรับตัวเองอย่างช้าๆ เพื่อบรรลุเป้าหมายการปล่อยคาร์บอนในปี 2060 ในขณะที่ยังคงพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล เป็นรากฐานของความมั่นคงด้านพลังงานในระยะสั้นและกลาง นอกจากนั้น แผนฉบับใหม่ยังไม่มีการประกาศเป้าหมายการเติบโตของ GDP ในระยะ 5 ปี และไม่มีการกำหนดเป้าหมายเพื่อจำกัดการใช้พลังงานทั้งหมด ซึ่งต่างกับแผนพัฒนาในปีก่อนๆ ซึ่งหากไม่มีเป้าหมาย GDP 5 ปี หรือขีดจำกัดการปล่อยมลพิษทั้งหมด ก็เป็นการยากที่จะกำหนดว่าจีนจะสามารถปล่อยมลพิษเพิ่มขึ้นมากเพียงใดในช่วง 5 ปีข้างหน้า เนื่องจากเหตุผลเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ช้ากว่าที่คาดไว้ใน FYP ฉบับใหม่ จึงไม่ได้แสดงถึงความทะเยอทะยานในการลดระดับความเข้มข้นของคาร์บอน และความเข้มข้นของพลังงานอย่างชัดเจน โดยเป้าหมายในการลดระดับความเข้มข้นของคาร์บอนอยู่ที่ 18% และเป้าหมายในการลดระดับความเข้มข้นของพลังงาน อยู่ที่ 13.5% น้อยกว่าเป้าหมายในปีก่อนหน้าซึ่งตั้งไว้ 15% ซึ่งเป้าหมายดังกล่าวไม่สอดคล้องกับการวิเคราะห์แบบจำลองล่าสุด ซึ่งแนะนำว่าสำหรับสถานการณ์สภาพอากาศที่ต่ำกว่า 2 องศาเซลเซียส กล่าวคือ ความเข้มของพลังงานจะต้องลดลง 14% หรือ 15% และความเข้มของคาร์บอนจะต้องลดลง 19% หรือ 20% ในช่วงของ FYP ฉบับที่ 14 ภายใต้สถานการณ์สภาพอากาศ 1.5 องศาเซลเซียส สำหรับเป้าหมายในการใช้พลังงานที่ไม่ใช่ฟอสซิล ถูกกำหนดอยู่ที่ 20% ภายในปี 2025 และสำหรับเป้าหมายด้านการใช้พลังงานจากถ่านหิน แม้จะไม่ได้มีการกำหนดในเป้าหมาย FYP ฉบับที่ 14 อย่างชัดเจน แต่สมาคมถ่านหินแห่งชาติจีนได้ประกาศเป้าหมายการใช้ถ่านหินในปี 2025 อยู่ที่ 4.2 พันล้านตัน นอกจากนั้น FYP ฉบับที่ 14 นี้ได้มีการกำหนดทั้งการควบคุมการใช้พลังงานทั้งหมด การควบคุมการปล่อยมลพิษ โครงการที่ใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก การส่งเสริมพลังน้ำและพลังงานหมุนเวียน ตลอดจนพลังงานใหม่และยานยนต์อัจฉริยะ และการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมอุตสาหกรรมแห่งชาติในสาขายุทธศาสตร์ รวมทั้งพลังงานใหม่ เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2020 ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กล่าวว่า จีนจะตั้งเป้าที่จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้สูงสุดก่อนปี 2030 และบรรลุความเป็นกลางของคาร์บอนก่อนปี 2060 การประกาศดังกล่าวทำให้จีนเริ่มกระบวนการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ อย่างไรก็ตามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเป้าหมายด้านความเป็นกลางทางคาร์บอนของจีน ดังนี้ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังได้กล่าวในการประชุม UN Climate Ambition Summit เมื่อปี 2020 สำหรับเป้าหมายด้านสภาพอากาศภายในปี 2030 อันประกอบไปด้วยเป้าหมาย 3 ประการ ได้แก่ 1. การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของจีนต่อ GDP จะลดลงมากกว่า 65% เมื่อเทียบกับปี 2005 2. พลังงานที่ไม่ใช่ฟอสซิลจะมีสัดส่วนประมาณ 25% ของการใช้พลังงานขั้นต้น และ 3. กำลังการผลิตติดตั้งรวมของพลังงานลมและแสงอาทิตย์จะสูงถึง 1,200 กิกะวัตต์ ความท้าทายของจีนในเรื่องการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด จีนมีความท้าทายสำคัญใน 3 ประเด็นหลัก ได้แก่ 1. การแก้ไขปัญหาในระยะสั้น 2. การลดการลงทุนสำหรับโครงการถ่านหินในต่างประเทศ และ 3. การเร่งการเปลี่ยนผ่านสู่ความเป็นกลางของคาร์บอนในระยะยาว สำหรับในระยะสั้นนั้นการใช้ถ่านหินที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในประเทศ เพื่อตอบสนองความต้องการทางเศรษฐกิจของจีน จะส่งผลให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับเป้าหมายความเป็นกลางของคาร์บอนที่รัฐบาลจีนระบุไว้ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายในระยะสั้นที่เด็ดขาดและชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าจีนจะเข้าสู่เส้นทางคาร์บอนต่ำก่อนช่วงกลางศตวรรษได้จริง การพึ่งพาพลังงานจากถ่านหิน ถือเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดของจีน ที่ผ่านมาเพื่อให้มีพลังงานเพียงพอ รัฐบาลจีนมีการผ่อนคลายข้อจำกัดของการสร้างพลังงานจากถ่านหิน และยังสร้างข้อยกเว้นต่อการปิดโรงงานถ่านหิน ทำให้โรงงานดังกล่าวยังสามารถดำเนินการได้ต่อไป เช่นในเดือนธันวาคม 2017 จีนมีนโยบายในการปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าและแทนที่ถ่านหินด้วยก๊าซสำหรับครัวเรือนมากกว่า 3 ล้านครัวเรือน นโยบายดังกล่าวส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนก๊าซธรรมชาติครั้งใหญ่ และทำให้ประชาชนขาดแคลนเครื่องทำความร้อนในฤดูหนาว ส่งผลให้รัฐบาลหันกลับไปใช้วิธีการให้ความร้อนแบบใช้ถ่านหินดังเดิม ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 ในเดือนเมษายน 2020 คณะกรรมการกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้สรุปหลักประกัน 6 ประการสำหรับการบรรลุเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ พร้อมความมั่นคงด้านพลังงาน แผนดังกล่าวยกระดับความมั่นคงในการจัดหาพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ได้คำนึงถึงการปกป้องสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่พลังงานสะอาด ซึ่งส่วนหนึ่งในการดำเนินการตามแผนหลักประกัน 6 ประการ ได้รวมไปถึงการจัดหาถ่านหินเพื่อสร้างพลังงานด้วย ความท้าทายอีกประการหนึ่งสำหรับการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดในระยะสั้นของจีน ได้แก่ ปัญหาเรื่องต้นทุนของการผลิตพลังงานสะอาดที่ยังอยู่ในระดับสูง ตัวอย่างเช่นในอุตสาหกรรมผลิตซีเมนต์ของจีน เคยมีการคำนวณว่าหากเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดในการผลิต จะทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นถึง 130% ในประเด็นนี้รัฐบาลจีนมองว่าการขยายตลาดจะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานสะอาด และส่งผลกดให้ต้นทุนพลังงานสะอาดต่ำลง โดยการประหยัดต่อขนาด ตัวอย่างเช่น การขยายตลาดรถยนต์พลังงานสะอาด จะมีผลให้ต้องเพิ่มกำลังการผลิตแบตเตอรี่ ซึ่งจะช่วยกดราคาต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ให้ต่ำลง มีการคำนวณว่าหากปริมาณการผลิตแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเท่าตัวจากปัจจุบัน จะสามารถกดให้ต้นทุนลดลงได้ 28% และทำให้ภายในเวลา 7 ปี ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ จะเท่ากับต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าถ่านหินในปัจจุบัน ด้านโครงการการลงทุนในอุตสาหกรรมถ่านหินในต่างประเทศ จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาจีนได้มีโครงการการลงทุนต่างๆที่สร้างแรงจูงใจในการพัฒนาพลังงานจากถ่านหินทั่วโลก โดยจีนได้ให้แรงจูงใจทางการเมืองและทางการเงินสำหรับบริษัทและธนาคารของรัฐในจีน เพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนาพลังงานถ่านหินในต่างประเทศ หรือได้ทำการลงทุนโดยการให้เงินทุนแก่โรงไฟฟ้าถ่านหินในต่างประเทศที่มีประสิทธิภาพต่ำ ประเด็นนี้จึงเป็นประเด็นนโยบายต่างประเทศสำคัญที่จีนควรดำเนินการแก้ไขและปรับมาแสวงการลงทุนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและตอบโจทย์พลังงานหมุนเวียนมากยิ่งขึ้น สำหรับการเร่งการเปลี่ยนผ่านสู่ความเป็นกลางของคาร์บอนในระยะยาวนั้น ในปี 2018 คณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ออกรายงานระบุชัดเจนว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกจะต้องถึงศูนย์สุทธิภายในปี 2050 เพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติจากสภาพภูมิอากาศและรักษาอุณหภูมิโลกไม่ให้สูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้คำมั่นว่าจีนซึ่งเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดในโลก จะยังคงไม่บรรลุความเป็นกลางของคาร์บอนจนกว่าจะครบทศวรรษต่อมาในปี 2060 ดังนั้นหากเป็นไปได้ จีนอาจต้องหาทางเร่งเป้าหมายให้เร็วขึ้น 10 ปีไปถึงปี 2050 ให้ได้ นอกจากนั้นควรมีการกำหนดกลไกใหม่ในการสร้างพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านนโยบายพลังงานหมุนเวียนที่มีประสิทธิภาพระหว่างผู้นำด้านสภาพอากาศทั้งในจีนและในต่างประเทศ เพื่อประสานงานทางนโยบายและขับเคลื่อนการบรรลุเป้าหมายทั้งระยะสั้นและระยะยาวให้สำเร็จ โลกกำลังเข้าสู่ทศวรรษที่สำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายด้านสภาพอากาศและพลังงานเป็นสิ่งสำคัญซึ่งจะนำไปสู่วิถีใหม่ที่มีคาร์บอนต่ำจนสามารถหลีกเลี่ยงมหันตภัยจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แม้ว่าประเทศจีนจะมีความก้าวหน้าอย่างมากในการขจัดคาร์บอน แต่แนวโน้มด้านพลังงานและการปล่อยมลพิษล่าสุดของจีน รวมทั้งเป้าหมายในระยะสั้นที่ยังน่ากังวล แสดงให้เห็นว่าจีนยังคงต้องเผชิญหนทางอีกยาวไกลในการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานหมุนเวียนอย่างสมบูรณ์ บทความนี้เรียบเรียงโดย อาร์ม ตั้งนิรันดร ฟังพอดแคสต์และบทความเสียงอื่นๆได้ที่ YouTube SoundCloud Spotify Channel SDG Move อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ SDGs ได้ที่ Facebook Fanpage SDG Move TH